คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับ บำรุงเส้นผม หนวด เครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สวัสดีครับเป้
สวัสดีค่ะ
อ้าวพูดผู้หญิงเหรอครับ
ผู้หญิงค่ะ
เข้าใจว่าผู้ชายนะเนี่ย โทษที เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ระยองผ่านมาสักประมาณหนึ่งเดือนเอง ถือว่าสดๆร้อนๆเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช
เป็นป่ ระสบการณ์ตรงด้วย
ใช่ค่ะ แต่ว่าจะมีจะมีเพื่อนอีกสองคนที่ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกัน
โอเคงั้นเป้เป้เป้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าไปเจอเจออะไรมาที่ระยองอ่ะถึงตั้งชื่อเรื่องว่าอยากตามมาด้วยครับ
โอเคค่ะ ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเป้จะบอกก่อนว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นผีที่แบบน่ากลัวนะคะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เป้คิดว่ามันมันน่ากลัวสำหรับเราสามคนที่เราที่เราเข้าไปเจอกันวันนั้นนะคะ
อ่า โอเคโอเคเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ประมาณเดือนพฤศจิกาปลายปีที่แล้วอะค่ะ
อืม
ก็คือบริษัทเป้เนี่ยเขาให้ไปตรวจสุขภาพประจำปี
ครับ
เราก็ต้องไปตรวจที่ระยอง
อืม
ที่โรงพยาบาลหนึ่งละกันเนาะ
ครับ
แล้วก็คือเรารวมตัวกันไปเนี่ย ก็คือนัดกันไปห้าคน ก็คือจะเป็นผู้หญิงหมดเลยห้าคน แล้วพอหลังจากเสร็จกิจแล้วเนี่ย เราก็เหมือนแบบนานๆเจอกันทีเราก็เลยเออนัดกินข้าวกันนู่นนี่นั่นเนี่ย
อืม
แล้วพอเสร็จแล้วตอนบ่ายเนี่ย
ครับ
อ่า ก็มีน้องคนหนึ่งเนี่ยในกลุ่มเขาก็บอกว่าเออเนี่ย เดี๋ยวตอนบ่ายพาเขาไปขอเลข
เออ
อ่า เป้ก็ที่ไหน ตอนแรกเป้เข้าใจว่าเออน่าจะไปที่ศาลเจ้าพ่อหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
อืม
แต่เขาบอกว่าเป็นศาลเจ้าแม่
เออ
อยู่อยู่หลังโรงซ่อม ก็คือบริษัทของเป้เนี่ยที่ระยองเขาจะมีโรงซ่อมอยู่
เออ ครับ
ก็คือจะมีศาลที่ถัดเข้าไปใน
อืม
หลังโรงซ่อมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เป้ก็เออมีด้วยเหรออะไรเงี้ย แต่เป้ด้วยความที่ไม่ได้เป็นคอหวย
เออ
แต่เพื่อนอยากไปอ่ะก็คือเข้าไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ครับ
ก็พอทานข้าวทานอะไรเสร็จตอนบ่ายก็เลยเข้ากันไปกัน ก็ได้เลขกันกลับมาคนละตัวสองตัวอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเขาก็คือในกลุ่มอ่ะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวถ้าเขาถูกเขาจะมาแก้บน ก็คือแต่ละคนก็บนกันแล้วแต่ก็ว่าไป
ครับ
ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นนะคะมันเป็นวันหวยออก
เออ
แล้วตอนเย็นก่อนที่เราจะกลับเนี่ย เราเหมือนลงขันกันซื้อลอตเตอรี่หนึ่งชุด
อ๋อโอเคอืม
อ่า ก็คือห้าคนน่ะ ก็คือถูกคนละใบ
อา
เป็นเลขท้ายสองตัวอะไรเงี้ย
อ๋อหมายความว่าไปซื้อแล้วถูกด้วย
ใช่ค่ะเป็นเลขที่เราขอกันมานี่แหละ
อ้อ ครับ
อ่า ก็เสร็จแล้วคือเป้ก็ด้วยความที่แบบ เออนานๆเราถูกทีเราก็ไม่ได้ ตกใจอะไรมากอะไรเงี้ยแต่ว่าอีกสี่คนที่เขาถูกเนี่ยเขาก็เหมือนแบบ
อ้อ
ดีใจว่าเออไปขอเลขมาเราถูกอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นที่ที่เราถูกหวยกันเนี่ย เขาก็ เออ เขาอยากจะไปแก้บนกัน
อ้อ
แต่ด้วยความที่เราอ่ะสองคนที่แยกออกมาค่ะคืออยู่ชลบุรี
ครับ
สามคนเขาอยู่ระยองอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไปแก้กันแล้ว
อื ม ๆ อืม
ก็เหลือเป้สองคนกับน้องอีกคนหนึ่งอะไรค่ะ
ครับ
ก็เราก็ยังไม่ได้เลิกที่จะแบบเออไป แก้บนกันสักทีอะไรเงี้ย
อ้อ
แล้วมีน้อง อีกคนหนึ่งที่ไปด้วยค่ะ เขาบอกว่าเขาอะ อยากแก้บนมาก
อ้อ
เราจนเขารู้สึกว่าเหมือนมี มีคนมาตามเขาให้ไปแก้บนสักทีอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
เหรอ?
แต่ระหว่างนั้นคือเป้ก็ไม่ได้ถามว่าเออเขามีใครตามหรืออาการอะไรเงี้ย
อ้อ อ้อ
อืม ก็จนแล้วจนรอดก็เหมือนแบบ เขาก็น้องคนเนี้ยเขาก็เลยโทรมาหาเป้บอกว่า พี่พาหนูไปแก้บนเถอะหนูไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
อ้อ
อ่าเป้ก็แบบ เออก็ได้วะไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแต่วันนั้นน่ะก็คือเป็น วันที่แบบเหมือนเราไม่ได้เตรียมว่าเราจะไปแก้บนอยู่แล้ว
อืม
แต่น้องอีกคนหนึ่งเขาอยากไป
ครับ
เป้ก็เลยอ่ะโอเคไปก็ไปก็คือขับรถออกจากที่ทำงานน่ะ
อืม
ประมาณห้าโมงเย็น
ครับ
เราไปถึงที่นั่นน่ะมันประมาณทุ่มหนึ่ง ก็มันโพเพแล้วแหละ ก็ได้นัดกับน้องอีกคนหนึ่งที่อยู่ระยองอ่ะ
อืม
ก็คือให้เขาพาเข้าไป
ครับ
ระหว่างระหว่างไปเนี่ยแล้วก็คือเหมือนแบบน้องที่ไปด้วยค่ะเขาก็เหมือนแวะซื้อของเส้นของอะไรเงี้ย
อ้อ
ก็ซื้อกันเสร็จปุ๊บ ระหว่าง ระหว่างทางที่เดินเข้าไปเนี่ย คือเราไม่ได้สังเกตเลยว่าข้างๆอ่ะมันเป็นอะไรเพราะมันมืดมาก
อืม
ก็เดินจับมือกันไปสามคนเข้าไปข้างในอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ได้จะบอกว่าระหว่างทางที่เราเดินเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ไกลเลยนะคะพี่นัท
อ้อ
มันแค่ประมาณ ยี่สิบสามสิบเมตรเอง
อ้อ
แต่ว่ามันเป็นป่าข้างหลังอะค่ะ
ครับ
เราก็ได้แบบ อ่าเปิดไฟฉายจากมือถือเนี่ยเดินกันเข้าไป
อืม
แต่ว่าวันนั้นน่ะที่ ที่เราไปเนี่ยคือเป้ไม่อยากไปอยู่แล้วหนึ่งเพราะว่ามันมืดเป้ไม่ชอบขับรถกลางคืน
อ้อ ครับ
แล้วพอเสร็จเราก็เดินเข้าไปเนี่ยคือสามคนเนี่ยใช้ไฟฉายหมดจากมือถือ
อ้อ
ของเป้เป็นเครื่องแรกที่ไฟมือถือดับ
อ้อ
ดับโดยไม่มีสาเหตุ
อ้อ
เป้ก็ แปลกๆแนะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบไปทักอะไรมากอะไรเงี้ยจนน้องเขาก็เดินเข้าไปจุดธูปแก้บนอะไรเสร็จปุ๊บ
ครับ
เอ่อ ในศาลนะคะอ่าเป้ได้ให้พี่นัทนึกมันจะมีต้นยางใหญ่ๆอ่าแล้วก็จะมีศาลเจ้าแม่อยู่
อา ใต้ต้นยาง
ใช่ใต้ต้นยางแล้วข้างๆเนี่ยก็คือจะเป็นป่าหมดเลย
อา อา
ระหว่างที่น้องเขาจุดแก้บนกันเนี่ย คือสองคนเนี่ยเขายืนเข้าเข้าหาศาล แต่เป้ยืนหลังยืนหันหลังให้ศาล
ครับ
ด้วยความที่เราได้ยินเสียง เหมือนคนเหยียบ เหยียบเสียงใบไม้แห้งค่ะพี่นัทมันก็จะแบบก็แก๊กก็แก๊ก
อื ม ๆ ครับ
อยู่รอบๆอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเป้อะ เป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้ว
อ้อ
อ่าเป้ก็จะรู้สึกแบบ เหมือน ครั้งแรกที่เราได้ยินเสียงเนี่ย เราก็จะแบบเสียงอะไรแต่ว่าคือเราอะไม่ทัก แต่น้องอีกสองคนที่ว่าอยู่เนี่ย
อ้อ
หนึ่งในนั้นนะเขาทักขึ้นมาว่า เฮ้ยแกเสียงอะไรอ่ะ
อ้อ
เออแต่แต่เป้คือแบบนึกในใจว่าจะทักทำไม
ครับ
น้องอีกคนนึงก็แบบ เสียงเสียงหมาเสียงหมามั้งอะไรเงี้ยอ่า
อ้อ อ้อ
เป้ก็ไม่ได้แบบ ไปพูดอะไรมากแต่ในใจเป้ก็เริ่มคิดแล้วว่า มันไม่ปกติแหละ
อื ม
เพราะว่า เราใช้เวลาอยู่ตรงนั้นนะคะประมาณสิบห้านาทีพี่นัท
ครับ
แล้วเสียงอ่ะมันดังอยู่อย่างนั้นอ่ะ คือคือถ้ามันเป็นเสียงหมาเนี่ย
อ๋อ
คือมันมันน่าจะแบบดังแป๊บเดียวแล้วก็หายไป
คือ หรือว่า หรือไม่ก็อาจจะโผล่มาให้เห็นนิดหนึ่งก็ยังดี
พี่นัทนึกออกไหม
อา
อ่าใช่ใช่
ๆ ๆ
แล้วเราอ่ะคือด้วยความที่เราเริ่มกลัวแล้ว เราก็เริ่มฉายไฟจากมือถืออะค่ะพี่นัทสายไปสายมา
อ้อ
เราเป้อะจะเป็นคนที่แบบถ้าได้ยินเสียงอ่ะ เป้จะหันหาเสียงจะไม่ทัก
ครับ
แต่น้องอีกคนอีกสองคนอ่ะเขาทัก
อืม
อ่าเป้ก็แบบ อยากจะออกไปจากตรงนี้มากแต่ว่าก็แบบ
อา
กลัวว่าอีกสองคนอ่ะเขาจะกลัวมากกว่าเราเราก็เลยเหมือนแบบ
อืม อืม
ภาวนาว่าให้มันหมดไวๆสักทีเพราะว่าเขาก็ไปเหมือนไปแก้แล้วเขาก็ขออีก
อา
อ่าใช้เวลาตรงนั้นประมาณสิบห้านาที
ครับ
แล้วระหว่างนั้นนะคะพี่นัทที่น้องเขาทักว่าเสียงอะไรอ่ะ
อ้อ
คือเป้อ่ะ เห็นว่ามีคนพยายามที่จะแตะน้องหนึ่งในกลุ่ม
เหรอ?
ใช่
แตะหมายความว่ายังไง เอามือมาแตะอะเหรอ?
คือเหมือนแบบ เขาเหมือนเขาพยายามมามุงดูกันนะคะว่าสามคนนี้เข้ามาทำอะไร
อือ อือ หมายความว่า ถ้ามามุงดูเนี่ยหลายคนเลยนะ
ใช่
เหรอ?
ใช่ค่ะ
อุ๊ยขนลุก อืม
แล้วเป้แล้วเป้ก็บอกว่าอย่ามายุ่ง
อ้อ
อ่าเป้บอกว่าอย่ามายุ่ง ถ้ายุ่งอ่ะมีเรื่อง
อุ๊ย
แล้วระหว่างนั้นนะคือเป้ก็พยายามสาดไปสาดมาสาดไปค่ะว่าเพราะว่าเสียงมันเริ่มดังแบบตรงนั้นทีตรงนี้ทีอะไรเงี้ย
อ้อ อ้อ
แล้วพีคไปกว่านั้นคือระหว่างที่เป้สายไปสายมาค่ะเป้สายไปเจอเงาเป็นรูปร่างคนชัดมาก
ครับ
ค่ะแล้วพอมันเริ่มแบบเป้เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับเราสามคนอะ
อืม อืม
เป้ก็เริ่มหันไปคุยกับน้องเขาว่าเออแบบมันได้เลขหรือยังได้หมดหรือยังอะไรเงี้ยอ่าเขาก็บอกพี่ยังเลยคือสองคนก็ยังเฮฮาอยู่กับยังลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่เลขจะออกอะไรเงี้ย
อา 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 ๆ
อ่าเป้ก็เป้ก็แบบอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าพอเสร็จแล้วอ่าน้องในกลุ่มอะค่ะเขาก็บอกว่าพี่พี่อย่าสายไปสายมาได้ไหมหนูกลัว
อืม
อ่าเป้ก็บอกเออไม่มีอะไรหรอกธูปจะหมดหรือยัง
ครับ
อยากจะออกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็บอกอืมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพี่อะไรเงี้ยพอ
ครับ
จนได้เลขออกมาเสร็จปุ๊บก็รีบเดินกันออกมา
อา
ตอนเดินอ่ะพี่นันนึกออกไหมตอนเดินเข้าไปอ่ะเหมือนเราค่อยๆเดินเข้ากันออกไป
อืม
มันแป๊บเดียวมาก
ครับ
แต่ทอแต่ตอนที่เราเดินกลับมาค่ะ
อา
อ่าเป้อะไม่รอแล้วก็คือเหมือนตอนแรกอะพอหันหลังเดินกลับมันออกมาเนี่ยเป้จะรั้งท้าย
ครับ อืม
แล้วไอ้น้องอีกคนหนึ่งอะค่ะเขาที่เขาทักอะ
เออ
เขารั้งท้ายเลยทาง
เออ
ท้ายสุด
เออ
เขาก็เหมือนแบบพอเดินออกมาค่ะเขาบอกว่าพี่ทำไมตอนเดินออกมามันเหนื่อยกว่าตอนที่เราเดินเข้าไปจัง
อืม
เป้ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวค่อยขึ้นเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังขึ้นรถก่อน
อา
อ่าก็เก็บของขับรถกันออกมาจากตรงนั้นสักประมาณห้านาทีเป้ก็เลยพูดขึ้นมาบอกว่าถ้าพี่พูดอะไรไปจะกลัวกันไหม
อืม โอ้โฮ เกริ่นมาขนาดนี้
อ่า
เออ กลัวก่อนเลยได้ไหม
<laughs> พอเสร็จแล้ว
เอ
<laughs> พอเสร็จแล้วน้องน้องอ่าที่อยู่ระยองอะค่ะ
อ อืม
เขาก็บอกว่าพี่มีใช่ไหม
อา
เป้ก็บอกว่าใช่เขาตามมาใช่ไหมเป้บอกใช่
อุ๊ย
แล้วพอพอสิ้นเสียงของเป้เขาบอกว่านั่นไงหนูว่าแล้ว
อ้าว
เป้ก็เลยถามว่าทำไมเหรอเขาบอกว่าก็ก็ที่ที่เราไปอ่ะ
อา
ที่ที่บริษัทเป้ตั้งอยู่มันเป็นสุสานเก่า
อ๋อ
เป้ก็บอกเอ้าทำไมไม่บอก
เออ
ถ้าบอกจะได้ไม่พามา แล้วไม่ไม่พาเดินเข้าไปกลางคืน
ครับ
อ่าเขาก็เลยเหมือนเล่าประวัติของปราสาท
ที่นั่นให้ฟังอื
หรือพื้นที่เนี้ยค่ะอ่าให้ฟังว่าที่เนี้ยมันเป็น
มๆ
ป่าช้าเก่าอะไรเงี้ยก็คุยกันไปสัพเพเหระ
อ๋อ ครับ
แล้วพอเสร็จแล้วเป้ก็เลยถามน้องเขาว่าที่บ้าน มีหิ้งพระไหม
อ้อ
เขาก็บอกว่า มีเป้ก็เลยบอกว่าเพราะว่าขากลับอะค่ะเป้ต้องแวะส่งน้องคนนึงก่อนที่ระยองนั่นแหละ
อ้อ
อ่าก็เป้ก็เลยบอกว่าให้เขาเข้าบ้านแล้วขึ้นไป ชั้นสอง
อ้อ
หิ้งพระแล้วก็บอกว่า อ่าให้จุดธูปบนหน้าหิ้ง
ครับ
แล้วก็บอกว่าบ้านเนี้ยอยู่กันแค่สองคน
อืม
กลับมาแค่สองคน
อืม
ใครที่ตามมาไม่อนุญาตให้เข้าบ้าน
เออ
อ่าพอเสร็จแล้วก็ จากระยองถึงชลบุรีก็จะเหลือแค่เป้กับน้องอีกคนหนึ่ง
อา
อ่า ก็คือเราก็คือน้องอ่ะเขาก็พยายามถามว่า อ่ามีอะไรตามเขามาไหมอะไรเงี้ยคือเป้ก็เลี่ยงที่จะไม่พูดเพราะว่าน้องคนเนี้ยเขากลัวอยู่แล้ว เป้ก็เลยบอกว่าเออไม่ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เล่าให้ฟัง
อ้อ
อ่าพอเสร็จแล้วอ่าพอถึงชลบุรีปุ๊บเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันกลับบ้าน
อ้อ
คือเราก็จะขี่กันคนละคัน ก็คือขี่ตามกันมาอะไรเงี้ยค่ะ
อ้อ
แล้วระหว่าง ทางที่ขี่กลับบ้านเนี่ย มันจะมีช่วงหนึ่งที่เป้เนี่ยขี่แซงเขาขึ้นมา แล้วอ่า เงา ของน้องอีกคนหนึ่งค่ะที่ขี่ตามมาเนี่ยเป้เห็นมีหน้าผู้ชายซ้อนเขาขึ้นมา
อ้อ เหรอ?
ใช่
เหมือนเขาแฝงมาอย่างเงี้ยเหรอ?
เป้ก็เลยบอกว่า เขาเขาตามมาอยู่แล้วค่ะพี่นัทเพราะว่าน้องคนนี้เขาทัก
เออๆ อ้อ
อ่าเป้ก็เลยบอกว่า ถ้าถึงหอแล้วนะ ให้ไปบอก เจ้าที่ที่หอ
อ้อ
ว่า ไม่อนุญาตให้ใครตามขึ้นห้องทั้งนั้น
ครับ
กลับมาคนเดียว
อื้อฮื อ อือ ๆ ๆ
มาทางไหนไปทางนั้น
อ้อ
อ่าเขาก็เหมือนแบบ โอเคพี่เดี๋ยวหนูจะทำตามที่พี่บอก จนเช้ามาอีกวันหนึ่งอะค่ะเขาก็ลุกขึ้นไปใส่บาตร
ครับ อ้อ
พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เลยเหมือน ไลน์เข้ามาในกลุ่มไลน์ว่าเมื่อคืนนี้เห็นอะไรเขาถามเป้อะไรเงี้ย
ครับ
เป้ก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าคือ เขาตามน้องคนเนี้ย ตั้งแต่ ตอนที่เดินออกมาจาก
อืม
ศาลแล้ว
ครับ
เพราะว่าน้องคนเนี้ยเขาไปทัก
อ้อ
อ่า แล้วประจวบกับที่ว่า เขา อ่อนที่สุดในกลุ่มคือหมายถึงว่าจิตอ่อนนะคะพี่นัทอ่าเขาก็เลยกลับกลับตามมาได้ง่าย
จิตอื ม ๆ ๆ ครับ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่
อ้อ ครับ นะ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดหรือว่าไงครับ?
ใช่ค่ะ
โอเค ถ้างั้น อ่า ย้อน ย้อนถามเป้งี้ได้ไหม คือเป้เป็นคนที่สามารถสื่อกับวิญญาณได้ หรือว่าเห็น
เห็นเฉยๆค่ะยังยังไม่ได้สื่อได้ขนาดนั้นค่ะพี่นัท
โอเค เห็น เห็นในที่นี้คือ แล้วตรงนั้นที่บอกว่าเป็นศาลเจ้าแม่อะ ในความรู้สึกเป้อะคือศาลอะไรอะครับ?
ค่ะ เอ่อเป็นศาลที่ชาวบ้านแถวนั้นนะคะเขาไปสร้างกันไว้
อ้อ
อ่าแต่ว่าหลังจากที่บริษัทเป้เขาล้อมรั้วอะไรเงี้ย
อ้อ
เขาก็ชาวบ้านก็คือเขาก็ไม่ได้เข้ามาเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลักษณะเป็นเหมือนศาลเพียงตาไหม?
ไม่ค่ะไม่เป็นเป็นศาลก็ใหญ่ระดับหนึ่งเลยค่ะพี่นัท
อ๋อ
อืม
โอเค นั่นแสดงว่าในการไปขอหวยขอเลขเนี่ย ก็ไปขอเจ้าแม่เขาแหละ แต่ว่าบังเอิญประจวบเหมาะว่าตรงนั้นเนี่ยเคยเป็นสุสานเก่า
ใช่
แล้วก็เชื่อว่าดวงวิญญาณที่อยู่
ใช่ค่ะ
ณ ตรงนั้นเนี่ยยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น เพราะว่าเป้บอกว่าเป้มีความรู้สึกว่า อ่า มีคนมามุงดูเป็น เป็น เป็น เป็นกลุ่มมามุงดูว่า หมายความว่าต้องมากกว่า หนึ่ง หรือ สอง ถูกไหมครับ?
ใช่ค่ะ
อา แล้วก็ด้วยประจวบเหมาะกับน้องเนี่ยเป็นคนที่แบบไปทักอะไรมั่วตั่วตอนกลางคืนเนี่ย เขาก็เลยแฝงแฝงกลับมา
ใช่
จะกลับมาด้วย ไม่รู้ว่ามาด้วยสาเหตุที่ดีหรือไม่ดี
ใช่ค่ะ
อันนี้เราไม่รู้ แต่ว่าก็ไปทำตามที่เป้บอก
ใช่
แล้วเขาก็ ก็ ก็ ก็ไม่เจอ แล้วเช้าก็ไปใส่บาตรให้
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค เฮ้ย จริง ๆ เนาะ มัน มันเป็นคำที่ปู่ย่าตายายเราพูดจริง ๆ นะ กลางค่ำกลางคืนได้ยินเสียงอะไรอย่าไปทักนะ ถูกไหม
ใช่ค่ะพี่ใช่
คือ คือพี่อะเชื่อนะ เชื่อจนถึงทุกวันนี้ แล้วเราเป็นคนที่ไม่ค่อยทักด้วย ไม่ว่าจะเสียงอะไรก็ตามแต่เราก็เอี้ยวหูฟัง แล้วก็จะมองไปตามหลักวิทยาศาสตร์ว่า เฮ้ย มันอาจจะเป็นของหล่นก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นอะไรสักอย่างก็ได้
อ่า
ไม่ ไม่ ไม่ได้ตีว่าเป็นผีนะ แต่มองในหลักวิทยาศาสตร์ก่อนว่า โอเค อะ มันดังมาจากครัว เขาคงจะไอ้นี่มั้ง หรือว่ามันดังมาจากข้างนอก เออ ลมอาจจะพัดมั้ง เราจะไม่ไปทักหรือว่าอะไรก็ตามแต่ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลยครับ ผมใช้คำนี้แล้วกันนะ แต่ว่าสมัยเนี้ยด้วยความที่เทคโนโลยีมัน โอ้โฮ มัน มันเป็นโลกของ เขาเรียกว่าอะไรอะ โลกของดิจิทัล นี่ ความทันสมัยแล้วกันเนาะ คนก็เลย เด็กสมัยนี้ก็เลยไม่ค่อยเชื่อกับเรื่องพวกนี้สักเท่าไร แต่ว่าถ้าเจอมาสักครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ ก็ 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 ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ จากคนที่ไม่เชื่อเลยกลับกลายเป็นเชื่อเลยก็มี เนาะ
ใช่ค่ะใช่
นะครับเรื่องราวทั้งหมดประมาณนี้เนาะเป้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไว้คราวหน้าคุยกันเนาะ
ยินดีค่ะพี่นัท
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ